นางสวย นางนิ่ม รีบเอาข้าวมาให้ข้ากินสิ อึดอัดยืดยาดกันจริงๆเลย ชัยชายหนุ่มวัยสามสิบ เร่งรีบให้เมียทั้งสองของเขาหาข้าวปลามาประเคนให้กิน และต้องดูแลปฏิบัติเขาอย่างดี ทำให้ชายในหมู่บ้านทุกคนต้องอิจฉาเขากันทั่วหน้า เมียทั้งสองก็ดูรักใคร่กันดีไม่มีใครริษยากันเลยแม้แต่น้อยทำให้สามผัวเมียอยู่กินกันมานับเข้าปีที่สิบแล้ว ทั้งสามคน ช่วยกันทำมาหากิน โดยนิ่มและสวยออกไปรับจ้างเย็บผ้าในตัวเมือง ตกเย็นทั้งสามก็กลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเช่นนี้ทุกวัน ด้านชัยนั้นมีอาชีพรับจ้างหาสัตว์สงวน จึงไม่ขัดสนเงินทอง เขามีเพื่อนกงเหล้ามากมาย แม้แต่นิ่มและสวยจะตักเตือน ก็ไม่สามารถห้ามปรามการดื่มอบายมุขของชัยได้ ตกเย็นวันหนึ่งชัยและเพื่อนได้นั่งสังสรรค์กันที่ร้านชำกลางหมู่บ้าน ไอ้แสงชนเว้ย ไอ้สุราพวกนี้ มันช่างหวานเจี๊ยบซะจริงๆอ่ะ ไม่เหมือนเมียที่บ้านข้าเลยวะ <laughs> กูก็ได้แต่นั่งอิจฉามึงไปวันๆ ทำยังไงจะมีเมียสองคนได้เหมือนมึงวะ มึงจะไปใส่ใจอะไรมากมาย กูกะว่าจะหาเพิ่มอีกสักสิบคน ส่วนนางคนที่บ้านนะคนหนึ่งก็ขี้บ่นชิบหาย อีกคนก็เชื่องช้ากูละโคตรจะเบื่อ ระหว่างที่ชัยและแสงสนทนากันอยู่นั้นเขาไม่รู้เลยว่าขณะนั้นนิ่มและสวยเดินผ่านร้านชำพอดี เมียทั้งสองของชัยได้ยินเข้าถึงกับโมโหและเสียใจ ไม่คิดว่าชายที่ตนยอมตกลงปลงใจ และยอมจำนนอยู่ด้วยกันสามคนผัวเมีย จะคิดร้ายต่อพวกเธอได้ถึงเพียงนี้
นิ่ม เอ็งคิดจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ถ้าคิดจะมีเมียเยอะนัก ก็จงอยู่เป็นพ่อม่ายตลอดไป เราสองคนอายุยังน้อย ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร แล้วจะมาถอนไอ้ชัยกันทำไมวะ
นิ่มและสวยตัดสินใจเก็บข้าวของพร้อมใจหนีออกไปทันที เธอทั้งสองพอรู้จักเศรษฐีในหมู่บ้าน จึงของานและอาศัยอยู่ด้วยเป็นการชั่วคราว เมื่อชัยเมาแอกลับมาถึงบ้าน กลับสังเกตว่าไฟมืดสนิทเหมือนไม่มีใครอยู่ นางนิ่ม นางสวย วู้ ทำไมปล่อยบ้านมืดได้ขนาดนี้วะ พวกเองมัวทำอะไรกันอยู่วะ นอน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 ถ้าเจอตัวจะเฆี่ยนด้วยแส้หวายซะดีไหมวะ เขาเรียกหานิ่มและสวยเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา ชายหนุ่มเดินหาทั่วบ้านจนส่างเมา ก็ไม่เหลือแม้แต่เงาของเมียสาว หรือว่าสองคน มันจะหนีเราไปแล้วจริงๆวะเนี่ย ชัยเข่าทรุดนั่งครวญครางเผลอหาเมียสาวซดเหล้าเข้าปากอย่างบ้าคลั่ง นับวันเขาก็ยิ่งดื่มหนักขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่แก้ไม่ตกคือนิสัยความเจ้าชู้ เขาพาผู้หญิงมากหน้าหลายตามาอยู่ด้วย แซงหลอกให้รักจนหมดใจ แต่ชัย ก็ไม่ได้ดูแลพวกเธอให้ดีกลับใช้ชีวิตเสเพลเอาผู้หญิงมาเป็นของเล่น และมักจะปล่อยให้เมียแต่ละคนต้องทนทุกข์ทรมานบ้างถูกทิ้งบ้างตรอมใจจนตาย แต่แล้ววันหนึ่งผลกรรมที่เขาทำไว้กับหญิงหลายคนก็ย้อนกลับมาเอาชีวิตเขา ด้วยโรคร้าย หลังจากชัยตายไป วิญญาณของเขาก็กลายเป็นผีพ่อม่าย ที่ไม่สามารถไปเกิดได้ และยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน วิญญาณอาฆาตของเขาออกอาละวาดจนชาวบ้านต่างหวาดผวาไปตามๆกัน ผีพ่อม่ายชัย ไม่ได้มาตามหาชายโสด เหมือนที่คนส่วนใหญ่เชื่อ แต่มันกลับมาหาผู้หญิงที่ยังไม่มีสามี หรือแม้แต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วยังไม่มีลูก เพราะมันต้องการหาเมียเพิ่ม เพื่อเอาไปอยู่ด้วยในโลกหลังความตาย กลางดึกของคืนเดือนดับขณะที่รุ่งหญิงโสดประจำหมู่บ้าน กำลังนั่งทำขนมไว้รอขายพรุ่งนี้เช้า สภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวกลับมีลมกรรโชกแรงพัดผ่าน เฉียดไปเฉียดมา กระทบตัวเธอจนใจหวิว
ลมอะไรมาพัดเอาตอนนี้เนี่ย ถ้าฝนตกพายุเข้าขึ้นมา พรุ่งนี้เช้าจะขายขนมยังไงกัน เฮ้ย
เธอได้แต่นั่งบ่นพร่ำเพ้ออยู่คนเดียว แต่ไม่นานนักกลับได้ยินเสียงชายคนหนึ่ง แว่วมากระทบหูด้วยเสียงที่เย็นเยือก มาเป็นเมียข้าเถอะ มาอยู่เป็นเพื่อนข้า ในโลกหลังความตายเถอะ รุ่งสะดุ้งเฮือกเมื่อเสียงนั้นเงียบลง พลันเก็บข้าวของแล้วขึ้นไปบนเรือน เธอคิดในใจว่าไม่เสียงคนก็เสียงผี หญิงวัยกลางคนจึงรีบเข้านอนห่มผ้าคลุมโปง ด้วยความกลัวจนหวาดระแวง รุ่งได้เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว จู่ๆผีพ่อม่ายชัย คลืบคลานขึ้นที่นอนอย่างช้าๆ มันค่อยๆคล่อมตัวเธอ ใช้มืออันสากกระด้าง ลูบคลำไปที่ตัวรุ่ง ขณะที่รุ่งเริ่มรู้สึกว่า มีบางอย่างสัมผัสตัว เธอเบิกตาดูอย่างรวดเร็ว และแล้วสิ่งที่เห็นถึงกับช็อกคาตา เมื่อใบหน้าไอ้ชัยผีพ่อม่าย กำลังจ้องตาสแยะยิ้มให้เธอ อย่างสยดสยอง มันไม่รีรอใช้มือบีบรัดคอของเธอแน่น ตัวของรุ่งดิ้นพล่านเพราะหายใจไม่ออกเธอแกะมือของมันออกเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำได้ จนทุกอย่างสงบลง รุ่งสิ้นใจไปในที่สุด ด้วยเงื้อมือของผีพ่อไม้ใจโหด มันนำพาตัวเธอไปเป็นบริวารในโลกหลังความตาย ร่างของรุ่งจากไปอย่างไม่สงบสุข ชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มหวาดกลัวกันทั่วหน้าเพราะการตายของรุ่งเป็นศพแรกที่ตายอย่างประหลาดและมีศพของหญิงโสดรายต่อๆไป ตายเฉกเช่นเดียวกัน อยู่อย่างต่อเนื่อง สภาพศพไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรืออาการป่วยหนัก ผีพ่อไม้ออกอาละวาดไม่เว้นวัน จนชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและลือกันว่า
ผีพ่อไม้ออกมาเอาตัวผู้หญิงโสดไปจนหมดหมู่บ้านแน่ๆถ้าพวกเราไม่รีบจัดการมัน
พวกเอ็งอย่าเพิ่งวิตกกังวลกันมากเลย ทำตามที่ข้าบอก แก้เคล็ดกันไว้ก่อน ชาวบ้านพากันแก้เคล็ดตามผู้ใหญ่ดำบอก ด้วยการให้สาวโสด นำเสื้อผ้าผู้ชายมาแขวนไว้หน้าบ้าน หรือแม้กระทั่งให้เด็กผู้หญิงผูกเชือกแดงไว้ที่ข้อมือเพื่อป้องกันไม่ให้ผีพ่อไม้มาเอาตัวไป
ความเชื่อนี้มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ ข้าหวังว่ามันจะเกรงกลัวเคล็ดพวกนี้ หมู่บ้านเราจะได้สงบกันสักที
คืนพระจันทร์เต็มดวงที่ฤกษ์งามยามดีเป็นคืนที่นางละออกำลังจะคลอดลูกสาว เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วยาม หมอตำแยก็ทำคลอดเด็กออกมาจนแล้วเสร็จ เด็กน้อยหน้าตาน่าเกลียดน่าชัง ได้ลืมตาขึ้นมาบนโลกใบนี้ แต่ทว่ากลับเกิดเรื่องสยองอีกครั้ง ผีพ่อไม้ชัยไม่ยอมรามือ มันด้อมด้อมมองมองอยู่บนเรือนของนางละออ ขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับการต้อนรับชื่นชมเด็กน้อยอยู่นั้น ไอ้ผีชัยวิญญาณอาฆาต ได้เข้าแฝงร่างชดพ่อของเด็ก ทันใดนั้นชดมีอาการแปลกประหลาด ตาแข็งทื่อเหมือนถูกสะกดจิต เขาอุ้มลูกสาวตัวน้อยมากอดไว้แน่น แล้วบอกให้ทุกคนที่มายินดีกลับบ้านไปก่อนเอ็งพักผ่อนเถอะเดี๋ยวคืนนี้ข้าดูลูกให้เอง เมื่อทุกอย่างเงียบสงัดชดได้อุ้มเด็กน้อยเดินลัดเลาะไปตามคันนา จุดหมายของมันคือกระท่อมเล็กท้ายหมู่บ้านที่มีชายคนหนึ่งมาจากต่างถิ่นอาศัยอยู่ เมื่อถึงกระท่อมชดวางลูกสาวแรกเกิดไว้ที่เสื่อผืนเก่า เสียงร้องไห้ของเด็กบ่งบอกถึงการหิวนมแม่อย่างที่สุด แล้วชดก็เดินกลับบ้านไปอย่างไร้ตัวตน ผีพ่อไม้ชัยปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าชายผู้นั้น ข้าเอาตัวเด็กมาถวายให้แล้ว สิ่งที่ต้องตอบแทนกัน อย่าลืมล่ะพ่อหมอสม ข้าจะลืมได้ยังไง ผีพ่อไม้อย่างเอง มันก็แค่ต้องการสาปวิญญาณผู้หญิงให้สมยอม <laughs> ข้าทำได้สบายมาก <laughs> ข้าต้องการแก้แค้นนางนิ่มกับนางสวย ข้าจะเอาชีวิต จิตวิญญาณของมัน มาเป็นเมียทาสของข้า ในโลกแห่งความตาย เอ็งไปเอาศพของมันมาให้ได้ นอกนั้นข้าจัดการเอง รุ่งเช้าเสียงโวกเวกโวยวายร้องไห้ของนางละออ ดังสะพัดไปทั่วหมู่บ้าน เดะมันเกิดอะไรขึ้นนางละออ
พ่อผู้ใหญ่ ช่วยฉันที ลูกสาวฉันหายไป ถามไอ้ชดมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่ใครมันมาขโมยลูกฉันไป
ไอ้เม เอ็งรีบไปตามชาวบ้านมาช่วยกันตามหาลูกนางละออ เราต้องควานหาไอ้ตัวต้นเหตุมาลงโทษให้จงได้ ด้านผีพ่อไม้ชัย มันอาฆาตแค้นนิ่มและสวยเป็นทุนเดิม จึงไม่มีท่าทีละเว้นสองชีวิตนี้ได้ ขณะที่นิ่มและสวย ทำงานบ้านให้ท่านเศรษฐีอย่างขมักเขม้น จู่ๆกลับรู้สึกว่ามีคนยืนจ้องเธอทั้งคู่
สวย เอ็งรู้สึกเหมือนมีคนแอบดูเราไหม ข้าว่ามันแปลกๆ ก็เหมือนอย่างที่เอ็งคิดแหละ แต่รีบทำงานเถอะ ท่านเศรษฐีใกล้จะกลับมาถึงบ้านแล้ว ถ้างานไม่เสร็จ ข้ากับเอ็งโดนเพ่งกระบาลแน่
ไอ้ผีชัย เห็นเมียทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ยิ่งทำให้เครียดแค้นมากทวีคูณ มันปรากฏตัวต่อหน้านิ่มและสวย เธอทั้งสองผงะ ทิ้งข้าวของที่มือด้วยความตกใจ มึงคิดว่ากู จะปล่อยมึงไปง่ายๆเหรออีนางตัวดี พวกมึงกล้า ยามศักดิ์ศรี หนีกูออกมา งั้นก็ไปเป็นทาสกูตลอดไปเถอะ <laughs> ผีพ่อไม้จับหัวเธอทั้งสองกระชากลากถูไปที่ป่าข้างบ้าน เขาฆ่าทั้งสองเมีย จนสิ้นใจตายด้วยง้ามมืออดีตผัวรัก ผีร้ายนำร่างอันไร้วิญญาณของนิ่มและสวย ไปที่กระท่อมของหมอผีสม เอ็งได้ตัวมันมาจนได้นะไอ้ชัย ร้ายกาจไม่เบานี่หว่า เอาละ ข้าจะทำพิธีรวมดวงวิญญาณ ของพวกเอ็งเป็นหนึ่งเดียว คราวนี้ เอ็งจะสั่งการมันยังไงก็ย่อมได้ หากข้ามิได้เป็นสุข พวกเอ็งสองคนก็อย่าหมายว่าจะมีความสุขไปได้ หมอผีสมทำพิธีให้ดวงวิญญาณของนิ่มและสวย ไม่สามารถหนีไปจากผีพ่อไม้ชัยได้ เธอต้องเชื่อฟัง และปรนนิบัติเขาเช่นเดิมเหมือนที่เคย มึงมานี่สินางนิ่มนางสวย อย่าคิดว่าเป็นวิญญาณกันแล้ว กูจะเรียกใช้พวกมึงไม่ได้นะ เขาใช้มือลูบไล้สัมผัสตัวเมียทั้งสอง ทำให้นิ่มและสวยสะอิดสะเอียนไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าผีร้ายจอมอาฆาตตนนี้ ขณะที่หมอผีสมใช้ผีพ่อไม้ชัยเป็นเครื่องมือ ในการหาศพเด็กหญิงแรกเกิดมาให้ เพื่อใช้ทำพิธีเสพเลือด เพิ่มพลังมนต์ดำของตน หรือแม้แต่ผีชัยที่กำลังง่วนอยู่กับการควบคุมเมียผีทั้งสอง เขาลืมไปว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกตนอยู่ ด้านชาวบ้านช่วยกันควานหาลูกของละออ จนถึงเวลาพลบค่ำ ผู้ใหญ่ดำให้ลูกน้องไปนิมนต์หลวงพ่อมั่นที่วัดมาช่วยหาอีกแรง ท่านนำย่ามคู่ใจสะพายใส่บ่า แล้วรีบตามกลุ่มชาวบ้านไปด้วยความห่วงใยผู้ใหญ่ดำแบกปืนลูกซองนำทีมค้นหา กลุ่มชาวบ้านถือคบเพลิงเปลวไฟลุกโชนสว่างจ้าจนในที่สุดหลวงพ่อมั่นได้บอกทุกคนหยุดท่านต้องการนั่งทางในดูเพื่อหาเบาะแสได้บ้าง ท่านนั่งสมาธิก็พบว่ามีกลุ่มควันดำลอยเคว้งไปมาบังสายตาเหมือนซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง
นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะพะกะสะนะชาลิติ
ท่านเปล่งเสียงสวดมนต์อย่างแผ่วเบา แล้วภาพที่ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับกระท่อมหลังหนึ่ง และหมอผีกำลังทำพิธีอยู่
เอาละผู้ใหญ่ดำ ต้องไปกระท่อมท้ายหมู่บ้าน แล้วเราจะพบสิ่งที่ตามหา
เอาพวกเราบัวรออะไรกันอยู่ล่ะไปกันเลย รีบไปช่วยเด็กกันเร็วๆเมื่อมาถึงกระท่อม เหล่าวิญญาณที่ถูกกักขัง ส่งเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือ ดังไปทั่วบริเวณ หมอผีสมพนมมือไร่คาถาไสยเวท เรียกพลัง เขากลายเป็นเหมือนอสูรร่างยักษ์ ที่ชาวบ้านเห็นต่างวิ่งหนีกันแตกกระเจิง เหลือเพียงผู้ใหญ่ดำที่พอจะมีวิชาอยู่บ้าง และหลวงพ่อมั่น ชาวบ้านที่ช่วยเหลือกัน นำสายสิญจน์มาพันตัวเองเอาไว้ แสหาเรื่องกันดีนัก พวกเอ็งมันทำตัวน่าเบื่อกันเสียจริงๆ สิ้นคำอสูรยักษ์ทุบพื้นดินจนแตกร้าวเศษดินเศษหญ้าปลิวกระจายฟูฟ่องเข้าตาของทุกคน พลังของมันเหลือล้นใช้มือหักกิ่งไม้ ทุ่มใส่หลวงพ่อแต่ท่านไม่เกรงกลัวพนมมือสู้กลับ ด้วยคาถาป้องกันไสยเวทกิ่งไม้เหล่านั้นตกลงสู่พื้นดินทำอันตรายหลวงพ่อไม่ได้ จู่ๆผีพ่อไม้ชัยปรากฏตัวออกมาช่วยหมอผี อ้าวไอ้ชัย ฝีมือมึงกับหมอผีชั่วนี่เอง เสียดายแผ่นดินเกิดที่หมู่บ้านนี้จริงๆมึงทำกับเด็กเล็กและก็ผู้หญิงได้ลงคอ แล้วมันหนักส่วนไหนของผู้ใหญ่เหรอ นี่เรียกทั้งพระ ทั้งคนมาแค่นี้ จะสู้อะไรกับพวกข้าได้ <laughs> ผีชัยพุ่งตัวประชิดผู้ใหญ่ดำ มันใช้แขนล็อกคอแกไว้ ขณะกำลังจะให้หมอผีสมจ้วงแทง ผู้ใหญ่ดำว่ามนต์คาถาจนคลายพลังผีพ่อไม้ ไอ้ผีชัยเกิดแขนขาอ่อนแรงในทันที ด้านหลวงพ่อหยิบขวดน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ราดไปทั่วทั้งตัวของผีพ่อไม้ มันปวดแสบปวดร้อนร้องโอดโอยขอให้ช่วยแต่ท่านก็ยังราดน้ำมนต์และสวดมนต์ไปด้วย ข้าข้าข้ายอมแล้วข้ายอมข้ายอมแล้วข้าข้าไปทำชั่วแล้วครับหลวงพ่อข้าข้ายอมแล้ว เอ็งนี่มันโง่ ยอมคนง่ายๆจริงๆไอ้ผีมากๆเฮ้ย พวกมึงต้องเจอมวยถูกคู่อย่างกูนี่ หมอผีเป่ามนต์ใส่ตัวของผีพ่อไม้ มันลุกขึ้นมาพรวดพราดราวกับผีดิบ แล้วรวมพลังกันสู้กับอสูรยักษ์ วิญญาณอาฆาตกรีดร้องเสียงแหลมทำให้ชาวบ้านแสบหูจนเลือดไหลอาบแก้ม อาการตัวชาเกิดขึ้นกับทุกคนรวมถึงหลวงพ่อ ท่านเห็นว่าท่าไม่ดีหยิบดาบลงอาคมออกมา เหวี่ยงโยนไปใส่ตัวของหมอผี มันบาดเจ็บมีแผลเวอะที่ช่องท้อง พลังของมันและผีพ่อไม้ ร่อยหลอลงทุกที หลวงพ่อใช้จังหวะนี้โปรยว่านไพรที่ใช้คลายมนต์ดำ ใส่ตัวของหมอผีและผีไอ้ชัย มันทั้งสองดิ้นพล่าน เหมือนโดนน้ำเดือดแล้วนอนสิ้นฤทธิ์ครวญครางด้วยความเจ็บปวด เหล่าวิญญาณทั้งผู้หญิงเด็กเล็กรวมถึงลูกละออเข้ามานั่งก้มกราบหลวงพ่อขอบคุณบารมีของท่านที่ช่วยปลดปล่อยให้พ้นจากความอาฆาต ของผีพ่อม่ายในครั้งนี้
ความอาฆาตพยาบาท ไม่เคยทำให้ใครมีความสุข รันแต่จะมีความทุกข์และเกิดบาปกรรมในทุกภพทุกชาติไป ขอให้ดวงวิญญาณของโยมทุกดวง ไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีเถิด
นับจากวันนั้นเรื่องราวของผีพ่อม่ายเป็นที่เล่าขานกันมาตลอดในหมู่บ้าน และเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เคารพต่อความเชื่อพิธีกรรม ที่สืบทอดกันมา เพราะในวันข้างหน้าไม่มีใครรู้ได้ว่าต้องเผชิญหน้ากับผีพ่อม่ายกันอีกหรือไม่ หรือบางทีวิญญาณของเขา อาจจะยังรอเมียรัก ไปอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ก็เป็นได้